One touch one touch One touch one touch ใครแม่กลับไปให้สุดอ่ะให้ถึงจุดอ่ะโอเค น้องหล่อเหมือนเทพบุตรถ้าชอบบุรุษก็โอเค คนสวย roleplay เปลี่ยนชุดชอบใส่มงกุฎก็โอเค ใครแม็กซ์กันได้ทุกวันชอบแบบไหนกันก็โอเคสวัสดีครับนี่น้องตั้งแบดไว้อยู่กับแม่หมอแบดมิกมีคำถามเกี่ยวกับอวัยวะบางชิ้นคือเพื่อนฝากมานะครับเกี่ยวกับวิธีใช้ลิ้นแล้วก็จริงหรือเปล่าครับที่บางคนจะเสร็จทิปโอยอายแล้วทำไมมันเบ้ซ้ายและทำไมข้างนึงมันใหญ่หรือเพราะมันจะเป็นมะเร็งกับเนื้อร้ายจริงไหมครับที่ตื่นเต้นกว่าถ้าเกิดว่าทำในป่าไม้และทำไมบางคนถ้าเสร็จต้องปล่อยรอยดูดทิ้งท้ายครับ
โอ้สกวาหน้าหนาว สาวสาวขาแตก แตกเป็นรอยแยก รอยมันแตกแหกตรงหว่างขา บางคนเรียกว่ากีกี้ เห็นไหมละมุดไหมนี่ ถ้าโรงเรียนจะจุยซี่ เป็นตำรวจไหมนี่ เห็นยืนแล้วกลวยมันตั้ง
กล้วยตานีอาไปหวีเหี่ยวหิวไปก็หิว